คือสุนัตมุอักกัดเลย เนาะสุนัตชะโรชายให้ทำอย่างเร่งเลยพี่น้องคือได้อ่านอัลกุรอานในเดือนบวช นะทบทวนอัลกุรอานในเดือนบวช นะอ่านในเพื่อนฟังนะเพื่อนอ่านเราฟังนะหรือจะอ่านคนเดียวก็แล้วแต่
สนับสนุนโดยผงชาลาซิสใครชงก็อร่อย ซื้อขายแลกเปลี่ยนรถยนต์มือสองอิมรอนคาร์เซลครบเครื่องเรื่องรถมือสองบังกายสมายคาร์
หมอยาคลินิก รับรักษาตามตำราแพทย์แผนจีน
นายิบหนังไก่ระเบิด อร่อยเลิศระเบิดทุกคำ
เชิญรวมมาบริจาคนะเป็นรถไทยตรวจสดเป็นรถไล่สดเคลื่อนที่ได้ตามหมายเลขบัญชีธนาคารกรุงไทยนายไกรสอนยีสมัน เนาะในรหัสเก้าหนึ่งสามศูนย์สามสามสองแปดสี่สอง เอาต่อไปรายการสุนัตที่สิบเจ็ด ที่ให้เราใช้ชีวิตในเดือนบวชรายการสุนัตที่สิบเจ็ดก็คือสุนัตมุอักกัดเลย เนาะสุนัตชะโรชายให้ทำอย่างเร่งเลยพี่น้องคือได้อ่านอัลกุรอานในเดือนบวช นะทบทวนอัลกุรอานในเดือนบวช นะอ่านในเพื่อนฟังนะเพื่อนอ่านเราฟังนะหรือจะอ่านคนเดียวก็แล้วแต่ อันนี้ส่วนมากเราอ่านคนเดียวแล้วนะ นี่ค่ะถ้าว่าพูดถึงว่าอ่านคนเดียวได้ผลบุญมาก็ได้นั่นแหละในเดือนบวชแต่ถ้าให้มันตรงแบบอย่างสุนนะเทชัดชัดเต็มเต็มไม่ความว่า อ่ะเราอ่านเพื่อนฟังเพื่อนอ่านเราฟังพลัดกัน อ่านี่ เอ๊ะน่ายังว่างในมังน่าได้จับคู่กัน อืมถ้าพอหลังโซโหดอนุวาชานข้าวครัว พอถ้าหัวเช้าชานตัดยาง พอถ้าวันเย็นนั้นชานไปหาของหวานลาวที่นั่นหามาเวลาพอกลางคืนหามายังตะระเว พอเสร็จตะระเวเอาจับกูอ่านกุรอานตรงนั้นชานเท่านอนเลยรับลาวเลย ตกลงกับมาเวลา นะ อ่าเลยเราก็อ่านอยู่คนเดียวอ่า คนเดียวข้าได้แต่ว่าในเดือนบวชนี้ถ้าเราเล่ในหะดีษบุคอรีมุสลิมระบุว่ากานาจิบรีนยัลกอฮูศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม กุลละไลลาติมมิรรอมฎอน ญิบรีนมาลากัตญิบรออีนพี่น้องลงมาพบกับนบีทุกคืน อ่ามาทุกคืนจากเดือนรอมฎอนฟายุดารีซูฮูแล้วข้ามาทำการดรุยทำการมุดารอซะอัลกุรอานมาทบทวนอัลกุรอาน อ่านี่ เนี่ย ญิบรีลลงมาค่ะไม่ฟังว่าอ่านกุรอานให้นบีฟังนบีอ่านให้ญิบรีลฟังปะเนี่ย เพื่ออะไรความหมายฮิกมัตก็คือเพื่อที่จะ ญิบรีลต้องการที่จะสอนจะบอกกับท่านนบีว่าแต่ละอายะอายะที่ว่าอ่านมานั้นอันไหนเป็นอายะนาเซกอันไหนเป็นอายะมังสุก ญิบรีลจะบอกนบีแล้วพอถึงอายะนั้นหาอายะนี้นะไปนาซักยกเลิกอายะโน อายะโนทุกยกเลิกด้วยอายะนั้นอะไรแบบนี้ อ่าเป็นการทบทวน อ่าหมดหมายที่เดือนบวชนี่นะ ถ้าว่าเอาตามสามสิบยุยก็วันและคืนหนึ่งต้องได้หนึ่งยุย อ่าปะนั้น ที่นาวันหนึ่งก็นาว่าไม่หมดเลยนะวันหนึ่งกับคืนหนึ่งหนึ่งยุยนี่ อ่า ก็เพราะว่าได้นาหนึ่งก็แต่เดียวก็ตามมันไล่เลยแล้วพี่น้องนะก็ตาไล่พี่รู้ว่าก็โดนเสีย อ่าแต่ว่าถ้าเอาจริงๆเร็วนี่ นะถ้าว่ามีความสามารถนั่นเนาะอ่าเนี่ย เด็กๆได้เลยนะตามันวงมันอ่านไม่เกินชั่วโมงหนึ่งสี่สิบมานาทีสี่สิบเด็กโยกปกเดียวนะอ่านเม็ดแล้วอยู่หนึ่ง เรานั้นว่าได้สักนาหนึ่งนะเปลี่ยนเอากี่สิบตา ยืดเข้าเร็วนะหุดอ้วเข้าเร็วแข้งเร็วยับเวรเร็วเรากี่สิบรอบ อ่าเนี่ยแต่ถ้ามีความสามารถที่จะทำได้นี่ก็ ให้ข้อต่ำ ในเดือนบวชนั่นแหละ เพราะอะไรเพราะว่าพอเราอ่านอัลกุรอานเสร็จเนี่ย นะจบแล้วนั่นนะสุนัตให้เราอ่านดูอาด้วย ซึ่งสุนัตนี่นี่อิสติฮบาบัลมุตะอักกิดันชาดีดัน คือแลง่ายๆว่าพ่อข้อตามกุรอานอ่านกุรอานจบปั๊บนี่นะเราไม่ต้องพาไปหาเคยเลยแหละเราก็เปิดเล่เอาในถ่ายกุรอานก็เขียนไว้แล้วไม่ใช่ อ่าดูอาข้อตามอัลกุรอานนั้น นะ อัลลอฮุมมารฮัมนาบิลกุรอานินอาซีมอะไรที่ว่าเราก็อ่านไปเลย เสร็จแล้วสุนัตไอ้ข้อตามกุรอานให้อ่านดูอานี้ สุนัตนี้นี่อิสติฮบาบันมุตะอักกิดันชาดีดันสุนัตมุอักกัดเลกะยางเร่งลาว อ่านี่ให้อ่านดูอา นะถ้าพี่น้องพึ่งเล่เวลาถ่ายสุดของอันกุรอานนั่นนะไอ้ภาษาดูอาก็ตามที่ว่าส่งนากลึงเราอย่าไปเอาแล้วมันยาวไว้นั่นนะตัวก็เท่าอิดเลยไม่เห็น นะเอาทนสั้นๆนั่นเลยนะแล้วเราก็อ่านดูอา หรือบางคนนะไม่อ่านดุอาโกนนะไล่ตั้งแต่วัดดุฮาลงมาโนอ่าทีละสุเราะห์เหมือนที่ก็ทำนั้นก็ได้ นะนะ วัดดุฮาลัมนัชรอฮ์วัดตีนอิกเราะห์เราก็อ่านไล่ลงมา อ่าเสียงว่างโดยลาอิลาอิลลัลลอฮ์วัลลอฮุอักบัรไรที่ว่านั่นเนาะ ก็ได้นะเลยก็พอจบปั๊บก็ให้อ่านดุอา เพราะท่าน ฮามิดอัลอารัจรอฮิมะฮุลลอฮุตะอาลากล่าวว่ามังกอรออัลกุรอานใครก็ตามที่อ่านกุรอานจบ ตุมมาดาอาหลังจากนั้นขอขอดุอา อัมมานาอาลาดุอาอิฮีอัรบะอะตุอาลาฟีมาลัก มาลาอิกัตเซพันคนที่คอยกล่าวอามีนอามีน อ่านดุอาที่เราขอนั้น เพราะฉะนั้นเวลาเราขอดุอานี่เวลาขอตามกุรอานนั้นตอนสั้นนั่นแหละก็เราใส่ดุอาไรก็ได้ที่เพิ่มเติม เพราะนั่นคือเป็นโอกาสของเราพอเราขอไปหวังหนึ่งยาอัลลอฮ์ขอให้ฉันนี่มี ความสลามัตปลอดภัยจากโรคนั้นโรคนี้เรื่องนั้นเรื่องนี้ มาลาอิกัตสี่พันองค์อารบะอะตุอาลาฟีมาลาเกนนี้คอยกล่าวอามีนอามีนจงรับและอัลลอฮ์ยาอัลลอฮ์จงรับเถิด มาลากัตช่วยช่วยเรา สี่พันองค์ที่ช่วยอามีนอามีนขอต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา แต่นั้นเลยต้องอ่านกุรอานให้หมดก่อน อ่าเลยกะขอตำ นะ ได้อยู่แล้วภาคผลบุญนั้นนะอ่าตัวละสิบบุญแต่พ่อมาตรงกับเดือนบวชนี่นะภาคผลบุญยิ่งคอยเพิ่มพูน อ่านี่ เหมือนกันและกับบาปพี่น้องนะ บาปที่ไม่ใช่เดือนบวชนั้นเท่านี้พอถึงเดือนบวชนี่ก็บาปมันก็เพิ่มพูนเหมือนกันนั่นเลย อ่าในบางคนเล่งที่เรื่องบุญนะเอ๊ะเดือนบวชทำเท่านั้นบุญเท่านั้นอะไรแต่ทำบาปล่ะฮะบาปก็เพิ่มกันเลยเท่านั้นเท่านี้อ่าเหมือนกัน นะเพราะเป็นเดือนที่ประเสริฐ นะเวลาไปมากะอยู่ที่มัสยิดนาบาวีทำอิบาดัตบุญเท่านั้น อ่าไปที่มะดีนะห์มัสยิดนาบาวีบุญเท่านั้นมามากะมัสยิดฮารอมบุญเท่านี้มาเยอะไม่รู้กี่สิบร้อยเท่า แต่เรื่องบาปไม่ก็เคยเล้งนะ บาปก็เหมือนกันนินทาบ้านเรานี่บาปเท่านี้พอนินทาที่มัสยิดฮารอมกับบาปยิ่งค่อยเพิ่มมุโดอาฟะเลยเหมือนกัน อ่านี่เหมือนกัน นะเพราะฉะนั้นเดือนบวชอีกคุณลักษณะในการใช้ชีวิตหนึ่งสรุปว่า ให้เรามากในการอ่านอัลกุรอาน นะ เราเล่เล่นะเราวางวัวชาวเราก็อ่านวัวชาวเราวางลังโซโฮดกาเราอ่านลังโซโฮดนะหรือเราป่าใดก็แล้วแต่ แต่ให้มีช่วงชีวิตในการใช้ชีวิตในเดือนบวชนี้มีการอ่านอัลกุรอาน นะ อ่า ทำพื้นที่โทรทัศน์นั่นแหละนะ เอาซ้ายหลังยบไปเลยนะเดือนบวช เออเอาซ้ายหลังยบเสียอืม ลองเล่ลองเล่นะลอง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 ฝึกฝนเล่นะเราปรับกันเลยพี่น้องนะไม่ใช่ไหวเลย บางทีเราที่ว่านั้นโลกมังอล้านมังที่ว่านั้นโนมังนี่มัง อ่าเราลองปรับเล่นะว่าเดือนบวชนี่ ให้มันเต็มที่มากที่สุดในการกอบโกย
حسبي ربي جل الله ما في قلبي غير الله نور محمد صلى الله لا إله إلا الله.